การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม และบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทาน วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัววัดมังคลารามค่ะ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจอง ให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิด ก็จะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
ครอบครัววัดมังคลารามของเรามีคุณครูและบุคลากรทั้งหมด 20 คน นักเรียน 297 คนค่ะ
A few moments later.
ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา การนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การบริหารจัดการของนางวันเพ็ญ ชูโชติ ได้นำหลักการร่วมคิดในการบริหารจัดการองค์กรที่ดี ได้นำพาหลักการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งปัญหาอุปสรรค และผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ที่เน้นการมีส่วนร่วม มากำหนดเป็นนโยบายเป้าหมาย และแนวทางการบริหารจัดการองค์กร โดยใช้แผนเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ได้แก่ แผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาบุคลากร ได้ส่งเสริมสนับสนุนการประยุกต์ใช้นวัตกรรม สื่อเทคโนโลยี การบริหารจัดการองค์กร ลดภาระด้านเอกสาร รวมทั้งได้พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการ เพื่อใช้บริหารจัดการภารกิจทั้ง 4 ด้าน และให้บริการข้อมูลต่างๆ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนวัดมังคลารามของเรานั้นใช้ 2 รูปแบบค่ะ คือแบบออนไลน์และแบบ on hand เดี๋ยวเราไปพบกับหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการกันเลยค่ะ คุณครูเฟย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะทราบว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์โรงเรียนของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์นะคะ on hand เนี่ยจะให้ผู้ปกครองมารับรายงานทุกวันจันทร์เลยค่ะ ส่วนรูปแบบออนไลน์เราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าค่ะครูปิง
ค่ะ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป
A few moments later.
ข้อที่ 2นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนของคุณครูกันค่ะ
ก็คือเขาบอกว่า 4 คูณด้วย 4,302 นะคะ 4,302 นะคะคูณกับ4อันดับแรกนักเรียนก็ต้องเอา4ไปคูณ2ก่อน4คูณ2มีค่าเท่ากับ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ
วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานเรื่องเด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากลั่นไกล เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาการโรจน์ครับป.1/1ครับเลขที่2ครับ ที่ผมจะมาทำกิจกรรมปลูกผักของขวัญจะใจให้พ่อแม่โครงการพฤหัสน้อย ลูกขอพ่อแม่ลูกเล่าผมจะมาปลูกผักบุ้ง
นี่คือ เมล็ดผักบุ้ง
นี่คือเมล็ดผักบุ้งที่เราเตรียมไว้ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐแก้วเชียววันนี้ จะมาเล่นลิงชิงในผลงานวิชาพละศึกษาค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เอา3 4
1,000 เมตร1,000 เมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร 1,000 เมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตใส่ตายาว1 กิโลเมตร พวกเรามาต้องจำให้ดี
ไหมคะว่าบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของเราครึกครื้นขนาดไหน
โอเคไหมคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
60 60 นาที24 ชั่วโมง
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในรูปแบบออนไลน์ระดับประถมวัยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เด็กปฐมวัยนะคะ จะจัดทั้งหมด 4 กิจกรรมค่ะ คือ 1 กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา และกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ โดยแต่ละวันนะคะ คุณครูจะพบปะพูดคุยกับนักเรียน โดยมีผู้ปกครองดูแลวันละ 20-30 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กเป็นการทบทวนว่าในแต่ละวันเด็กๆได้ทำอะไรบ้างค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ระดับชั้นอื่นนะคะคุณครูเฟย์
ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 นะคะ จะสอนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษค่ะ โดยนักเรียนเข้าเรียนใน Google Meet ค่ะ ส่วนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็จะเรียนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ โดยนักเรียนเข้าเรียนใน Google Meet เช่นกันค่ะ
เราไปเยี่ยมใครกันดีคะคุณครูเฟย์
ต้องคนนี้เลยค่ะป้าแต้วของเราเกษียณปีหน้าติด Google Meet อย่างเซียนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกทุกคนเป็นไงคะตื่นกันหรือยังคะวันนี้ อากาศดีนะคะ วันนี้น่านอนมากตื่นกันหรือยัง
เป็นยังไงคะบรรยากาศการสอนคึกคักไหมคะ
วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาศึกษาหาความรู้กัน
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ป้าแต้วกันสักนิดดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะลูกๆนะคะ เดี๋ยวมาเล่นเกมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าแต้วคะวันนี้บรรยากาศการสอนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะบรรยากาศการสอนวันนี้นะคะ ก็ครึกครื้นดีค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับครูมากนะคะ เพราะว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยเราต้องจัดเกม ให้เด็กมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียน แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนกิจกรรมบ่อยๆ เด็กอยากจะเข้าเรียนนะคะ แล้วก็เขาก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ
ผู้ปกครองหลายคนคงเริ่มเตรียมตัวสอบกันแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเรามีรูปแบบการวัดผลและประเมินผลอย่างไรกันบ้างคะคุณครูเฟย์
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มีการวัดผลและประเมินผลโดยรูปแบบออนไลน์ค่ะ โดยคุณครูนะคะจะจัดทำข้อสอบใน Google Form ค่ะ แล้วก็ Wordwall นะคะ โดยจะส่งให้นักเรียนในแต่ละวิชาค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
A few minutes later.
แล้วกลุ่มงานบริหารงานวิชาการมีรูปแบบการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างไรบ้างคะ
ทางกลุ่มงานบริหารวิชาการนะคะ ได้มีการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู โดยกระบวนการ PLC ค่ะ โดยผู้นิเทศนะคะ จะต้องเข้าไปในห้อง Google Meet กับนักเรียนด้วยค่ะ หลังจากนั้นจึงจะมาสะท้อนผลกัน เราไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวตอบตามเสียงข้างมาก
เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณครูกันสักนิดนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณครูแววกำลังนิเทศใครอยู่คะ
ค่ะตอนนี้นะคะกำลังนิเทศคุณครูโบนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นป .3 ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะดูจากการจัดการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ คุณครูจัดกิจกรรมได้ดีมากๆเลยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดี แล้วก็นักเรียนมีความสนใจเรียน แล้วก็มีความสุขสนุกสนานมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราได้รับชมบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ไปแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปรับชมบรรยากาศการพัฒนาสื่อและห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้กันค่ะ
The next day.
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไป ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิด มีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา ไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อนตะตอนย้อนตะ
การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบราชการ ตลอดจนระดมทุน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น การรับจัดสรรงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน 500,000 บาท ในการจัดซื้อดุริยางค์โรงเรียน พัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนมีแผน ID Plan เพื่อส่งเสริมและพัฒนาตนเอง จัดการเรียนรู้ตรงตามวิชาเอกและความถนัด พัฒนาตนเองให้มีความรอบรู้ ทันสถานการณ์ปัจจุบัน ได้รับการประเมินตามเกณฑ์กคศ ตามวิทยาฐานะ จัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนได้รับการคัดกรอง และได้รับการดูแลช่วยเหลือรายบุคคล ได้รับการแนะแนวให้คำปรึกษา ส่งเสริมและพัฒนาวินัยเชิงบวก มีคุณธรรมจริยธรรม ทักษะชีวิต ปลอดยาเสพติดและอบายมุข พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดภาคเรียนในหลากหลายหลักสูตร เพื่อนำความรู้มาสร้างความเข้าใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินงานจากต้นสังกัดมากมาย เช่น คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประกวดราคาซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ รายการระบบคอมพิวเตอร์สำหรับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล คณะกรรมการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการวิจัยเชิงพื้นที่ เพื่อการจัดทำนโยบายการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่
A few moments later.
ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านความซื่อสัตย์สุจริตคุณครูนิดคิดว่าผอ.เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อผอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงและก็ความจริงใจนะจ๊ะจะบอกให้
อืม
เช่นการบริหารงานของโรงเรียนในด้านการเงินผอจะมาบริหารเงินอย่างโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะคะและก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนและก็ตัวนักเรียนอย่างแท้จริงค่ะ
อืมเยี่ยมยอดไปเลยค่ะ ด้านการปฏิบัติตามกฎหมายนโยบายเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูโอ๊คกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูโอ๊ค
ค่ะสวัสดีค่ะน้องปิงมีอะไรบ้างคะ
ค่ะหนูอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ มุมมองของครูโอ๊คในด้านการปฏิบัติตามกฎหมายนโยบายของท่านผู้อำนวยการนะคะ
อ๋อผู้อำนวยการวันเพ็ญชูโชติของเรานะคะท่านรักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดและปฏิบัติตามกฎระเบียบของหน่วยงานต้นสังกัดอย่างดีเยี่ยมค่ะและไม่เคยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายในการกลั่นแกล้งผู้ใดนะคะถือเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับข้าราชการเรานะคะ ค่ะเช่นนะคะวันจันทร์เราจะใส่ชุดข้าราชการนะคะวันอังคารชุดผ้าบาติกวันพุธชุดพละวันพฤหัสชุดลูกเสือวันศุกร์ก็ชุดสวยงามแล้วก็ช่วงนี้ช่วง work from home หรือโควิดเราสอนออนไลน์นะคะครูก็จะ happy ค่ะเพราะได้ใส่ชุดสวยสอนเด็กทุกวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ด้านความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาคุณครูเฟยคิดว่าผอเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในด้านนี้นะคะผอเนี่ยท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากในการพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ มีความวิริยะอุตสาหะนะคะ จะทำสิ่งใดเนี่ยท่านต้องทำให้สำเร็จเลยค่ะครูปิง และในเรื่องของเวลาเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากในเรื่องของการตรงต่อเวลาค่ะเป๊ะ
ด้านการมีจิตสำนึกและจรรยาบรรณวิชาชีพอยากจะสัมภาษณ์ครูเบลเกี่ยวกับมุมมองที่มีต่อท่านผู้อำนวยการนะคะ
อ๋อวันนี้น้องจะถามพี่เกี่ยวกับผอในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาแบบตรงๆและจริงๆเลยไหมคะ
ตรงๆได้เลยค่ะ
ค่ะเราจะมองว่าผอวันเพ็ญชูโชตินะคะก็ถือว่าเป็นคนที่รักในวิชาชีพครูมากนะคะแล้วก็ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดนะคะ ใครจะมาว่าจะมาด่าวิชาชีพแบบเราๆเนี่ยผอจะไม่ยอมค่ะน้องจะบวกตลอดเลยนะคะ
แล้วในด้านของการดำเนินชีวิตนะคะ
ถามว่าในด้านของการดำเนินชีวิตนะคะถ้าเรามองในเรื่องของจรรยาบรรณใช่ไหมคะค่ะผอเราเนี่ยค่ะก็ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป๊ะมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความพอเพียงนะคะแล้วก็ความประหยัดนะคะผอของเราประหยัดมากประหยัดเงินในกระเป๋าตนเองไปใช้เงินในกระเป๋าสามีค่ะ
ใช่
จากนั้นผอก็ประหยัดเงินโรงเรียนแบบสุดๆนอกจากนั้นแล้วยังประหยัดแม้กระทั่งเงินในกระเป๋าของคุณครูเลยค่ะพี่เคยได้ยินนะคะผอเนี่ย ไปแนะนำน้องบรรจุใหม่เดี๋ยวพี่แนะนำร้านให้อ่ะไป CF เสื้อผ้าร้านนี้นะ ดูดีสวยงามที่สำคัญราคาถูกค่ะ
อืมใช่ค่ะหนูก็เคยได้รับคำแนะนำแบบนั้นมาเหมือนกัน
โอ้ใช่ไหมคะน้องลองดูนะคะผอเราเนี่ยแต่งตัวสวยไหมคะ
ค่ะ สวยค่ะ
ดูดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยค่ะทั้งชุดรวมกันแล้วคงไม่เกิน199
โอ้
จริงมันเรื่องจริงนะคะ ถามว่าของแบรนด์เนมผอชอบไหม
ก็น่าจะชอบนะคะ
น้องชอบไหม
หนูชอบค่ะ
พี่ก็ชอบค่ะ แต่ผอของเราเนี่ยค่ะ ถ้าของแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ ต้องมือสองหรือมือสามเท่านั้นค่ะ
ขนาดท่านเป็นถึงผู้อำนวยการนะคะ
นี่ก็คือถือได้ว่าท่านเป็นคนที่ประหยัดไงคะ จากการที่ผอเรานะคะ ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวนะคะแล้วก็ชีวิตการทำงานก็คือการบริหารจัดการสถานศึกษาของเรานะคะ ก็ส่งผลให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้รับการผ่านเกณฑ์การพิจารณาจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีการศึกษา 2563 ซึ่งเพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆวันสองวันนี้นะคะ น้องไม่เชื่อไปส่องใน Facebook ผอได้เลยค่ะผอโม้ไว้แล้ว
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับ และที่ขาดไม่ได้เลย กรรมการสถานศึกษาและชุมชนมีความรู้สึกอย่างไรต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ภายใต้การนำของผู้อำนวยการวันเพ็ญชูโชติเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณพี่พิสิทธิ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ จะขอพูดถึงภาพรวมในการพัฒนาโรงเรียนวัดมังคลารามของ ท่านผอ.นะครับ ลักษณะการพัฒนาเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น 4 ลักษณะนะผมว่าอันดับแรกคือเรื่องของกีฬา ตั้งแต่เรื่องของเมื่อเราเข้าไปโรงเรียนวัดมังคลารามเนี่ยจะเห็นว่า จะมีสนามฟุตบอลของ King Power ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของท่านผอ.ได้ เขียนโครงการนะครับ แล้วก็เสนอไปที่ King Power ในการ ของบประมาณในการสร้างสนามหญ้าเทียม อันนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาด้านกีฬา แล้วก็ส่วนเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือเรื่องของระเบียบวินัยจะเห็นว่าหลังจากที่พอวันเพ็ญมาเป็นผอที่ในวัดมังคลารามเนี่ย ทำให้เด็กนักเรียนมีระเบียบวินัยมากขึ้น เราสังเกตได้จากการที่เด็กมาโรงเรียนสายลดน้อยลงนะครับ บางคนสายเพื่อความจำเป็นผอก็อนุโลมให้เรื่องความเข้าใจในสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องกิจกรรมระหว่างโรงเรียนกับทางชุมชน ท่านผอเองก็ได้เชิญปราชญ์ของชุมชนเนี่ยเข้าไปทำการ อบรมสอนให้ความรู้ด้านอาชีพต่างๆ กับเด็กนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสบู่ จากสมุนไพรหรือว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเด็กๆเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องการศึกษาเพิ่มขึ้น อันนี้มาจากการประเมินคุณภาพของคุณครูนะครับ เราจะเห็นว่าหลังจากการประเมินคุณภาพของคุณครูในโรงเรียนเนี่ย ได้ คะแนนที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยส่งผลให้เด็กเนี่ยมีคะแนน O-NET ของปีที่ผ่านมาสูงขึ้นด้วย อันนี้ในภาพรวมของชุมชนนะครับผม ครับผม
และนี่นะคะก็คือมุมมองของครูบุคลากรและชุมชนที่มีต่อท่านผู้อำนวยการ ในเรื่องของการมีวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ
การรวมตัวกันคือจุดเริ่มต้น การอยู่ด้วยกันคือความก้าวหน้า และการทำงานร่วมกันคือความสำเร็จ เฮนรี่ ฟอร์ด การรวมตัวกันคือจุดเริ่มต้น การอยู่ด้วยกันคือความก้าวหน้า และการทำงานร่วมกันคือความสำเร็จ เฮนรี่ ฟอร์ด